สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้มีเมนูมาฝากต่อนะครับเนาะพอดีมีผู้ชมทาง Facebook เพิ่นขอเมนู ก้อยบักนาวลาบบักนาวสู่เบิ่งแหน่เอาแห้งๆผงๆเด้อว่าซั่นครับมื้อนี้เฮาได้มาเป็นเนื้อสะโพกโบกดากครับผมก็มีแมงเม่าแหน่หน่อยนะครับเด้อ <laughs> แล้วก็มีเนื้อสันครับนี่สันนอก อันนี้เป็นเสือฮ้องไห้นะครับเนาะมันบักพร้าวมาใส่น้ำ ใส่ไปนำกันตับยอน สามสิบกีบ มาลุยกันเลย นี่นะครับสะโพกโบกดากแกนๆ อืม ฟักด้วยครับสูตรนี้ ต้องได้ฟักนะจ๊ะ เบิ่งเนื้อครับกำดิดิ แดงกำเลย พวกเป็นเอ็นเป็นอ่างมันเดี๋ยวลืบออกจักหน่อย
เอาไปคือกดแล้ว
ลืบออกเอาไปใส่ หม้อต้มครับเดี๋ยวเราสิต้ม น้ำซุป สดขมๆแก้มไปพร้อม เนื้อสันครับ สันนอก อันนี้มันก็สิเป็นกรึบๆเนาะครับเนาะมันสิแก่นน่ะนะสะโพกโบกดากมันหรือว่าแก้มก้นน่ะนะครับ อันนี้มันสิพลอยแรงๆแรงๆไปน้ำมีดเลยครับเนี่ยเหนียวตุยเลยแต่ว่ามันก็สิ มีเอ็นมีอ่างติดมานำแนงหน่อยธรรมดาครับของเนื้อสัน สันนอก นะมองเดเป็นเอ็นเป็นอ่างเอาไปต้มเลย ผู้ใดอยากเบิ่งเมนูใดก็ request มาได้เลยครับได้คอมเมนต์เลยครับเดี๋ยวบ่าวบอยจัดให้ครับผม ต้มไปเรื่อยลงไปเรื่อย นี่ครับอันนี้เสือฮ้องไห้ครับ เดี๋ยวเราเสียวแต่ส่วนที่มันเป็นบักพร้าวนะครับเนาะ นี่ครับแกนๆทางนี้อันนี้เป็นมันแข็งอันนี้เป็นมันเหลวอันนี้เป็นเนื้ออยู่กลาง ขัดเอาเลยเอาแต่มะพร้าวอกมะพร้าวเลย นี่ครับมันสิแกนๆทั้งสีเลย นี่ส่วนนี้บ่าวบอยสิเอาไปเบิร์นนะครับเด้อ เดี๋ยวเอาไปย่างยังหน่อยครับ ส่วนนี้เราเอาลงต้มสดเบิด ต้มเสือต้มเสือ นี่ครับมันๆเลย สิเอา ส่วนที่มันเป็นเนื้อดีๆนี่ไปเฮ็ดอันนั้นนำ ใส่ลาบนำ นี่ครับตรงนี้มันสิเป็นเนื้อคล้ายๆ เนื้อสะโพกเลย เอาพอได้ว่ามีหลายๆ texture ปนๆกันไป ส่วนนี้เป็นเนื้อสันเด้ออยู่กลาง ส่วนนี้เป็นสะโพกบวกดากส่วนข้างๆไล่ๆนี่เป็นเนื้อเสือฮ้องไห้ครับมีหลายอันนี้ครับนี่อันนี้ จุพร้อมทีมงาน request มาครับอันนี้ไปใส่ต้มก่อน พอได้สดต้มเสือ ข่าตะไคร้
อืม เจ้าเนี่ย ตกลงมาห้าร้อยหกร้อย
ต้มเทือนๆเลยครับ ข่าตะไคร้เดี๋ยวใบมะกรูดใส่ทีหลังนะจ๊ะ หั่นเนื้อสิสับเลยนะครับเด้อ สับเลยก็ได้ผู้ใดผู้ใดคอดีผู้ใดคอบ่ดีก็หั่นซะก่อน หั่นหน่อยๆแล้วก็ยังสับ หั่นรวมกันไปเลย ซอยแล้วก็สับเสร็จแล้วครับพี่น้องมาเนี่ย เอาหมุนเอฟแฮปเลยนะครับสูตรนี้ครับ สูตรนี้เราจะลาบแบบแห้งๆครับผม คันเราอยากให้มันเหนียวระหว่างสับอยู่นี่เราก็ใส่เกลือครับ คันเราบ่อยากให้มันติดมีดติดเขียงเราก็ใส่เลือดครับแต่ว่ามื้อนี้ท่านผู้ชมมัน request มาขอแบบแห้งๆผงๆว่าซั่นว่า ก็เลยสิบ่ได้ใส่ทั้งเกลือบ่ได้ใส่ทั้งเลือดครับ สับเลย นี่เราสิ เฮ็ดเครื่องในสุกนะครับเนาะ เอาไปลวกครับ เครื่องในลวกลวกใส่น้ำกันกับต้มเสือนี่แหละครับ สูตรนี้เพิ่นอยากได้แห้งๆก็ต้องต้มลวกเครื่องในซะก่อนครับเพราะว่าคันเครื่องในสดมันสิเปียกมันสิฉ่ำโพด ลวกซะก่อนครับ อันนี้เป็นทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังครับมือสับครับ บ่าวมอดครับผมมอดใบตามไปชมเลยนะครับเพจ Facebook มอดใบ ทางนี้ช่างแหลมครับกำลัง
สวัสดีครับ
กองเพียนะครับเนาะเดี๋ยวเราสิเอานี่ครับเราสิไปต้มมาใส่ลาบเพื่อนครับ นี่ไส้อ่อน หากินยากเด้ไส้อ่อนนี่เขาจะเอาไปให้เพียเบิดบ่คือน้ำกรุงเทพกรุงไทยเขาจะเอาเพียใส่ถุงเนาะมันก็สิย่างไส้อ่อนมาขาย นี่ลงไปเลย นี่ครับเอาหมุนแอปเฮบรุ่นนี้เลยครับ เอ้ย คักขนาด มือฝักกำลังดีครับ <laughs> บักเผาเสือนะครับเนาะบ่าวบอยเสียบไม้มา ต้องการแค่แบบสะดุ้งสะดุ้งนะครับ จี้ให้มันหอมมาซื้อครับ บ่ได้เอา สุกหลาย เอาพ่อมันถือไฟซื้อครับ นี่จี้ใส่ไฟแห้งๆสิเลย แบบนี้เลย บักพร้าว ดาดไฟ ครับซุ่มเฮาลวกไว้เด้อเครื่องในเด้อครับ พอแล้วตึงพอแล้ว สุกหลายเป็นเป่า นี่ซอยใส่ลาบครับมันจังสิบ่ บ่เปียกหลายมันใส่มันหดพู้นนะเหลือแค่นี้นึง แจ่มๆเลย
การ
เกลี่ยข้าวออกหน่อยกัน มาก้อยบักนาวต้องใส่บักนาวครับผม บ่แม่นว่าบีบบักนาวลงไปเป็นเครื่องปรุงเลยเด้ครับ สูตรนี้ก็ต้อง คั่นให้มันเป็นผงครับ ใส่หลายเลยบ่ต้องย้านส้ม คั้นเอาคั้นเอาน้ำคาวมันออกครับ ท่านผู้ชมขอมาก็ต้องจัดให้ครับ เมนูนี้อยู่ในร้านก็มีเด้อครับเด้อ ซอยถี่คาเฟ่เฮา สำหรับผู้ใดอยากมาอยากมาเยี่ยมมายามกัน อยากรู้ว่าอยู่ไส search ใน map เลยครับซอยถี่คาเฟ่ขึ้นเลย อยู่บ้านหนองสองห้องตำบลโพนงามอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับผมคั้นเลยครับบัดนี้คั้นบีบนวดให้มันขาวสวมงอกเลยครับ พุ่นละก็สิ คั้นเป็นสิบนาทีสิบห้านาทีพุ่นละครับ คั้นเลยนี่มันจะเป็นน้ำเปดออกมา นี่ครับเนื้อแดงๆกำๆกลายเป็นสีขาวเลยครับ คั้นกันนะบัดนี้เด้อบีบน้ำออกเลย นี่ครับ ทั้งน้ำบักนาวทั้งน้ำข้าวน้ำกันละครับ กันว่าน้ำบักนาวคือจะบ่แม่นดอกบ่ได้ใส่หลายปานนี้เหมือนกันนี่ <laughs> น้ำข้าวเลือดครับผม นี่ครับเนื้อแดงๆอาจจะกลายเป็นขาวๆสิครับ แบบนี้เลย เห็นบ่เนื้ออะไรเหลือน้อยเดียว ปั่นเลยครับ เอาได้ประมาณนี้ละ นี่เหลือขาวเอ๊ะแตะเลยแบบสีหมูแบบนี้ นี่ครับส่วน น้ำเลือดน้ำบักนาว ใส่ผีเลย ลงต้มเพิ่มความนัวครับ อืม ใส่ลงไปเลย มาครับมาปรุงกันเลย บี้ออกก่อนจะได้ไหลออกได้บ่เนี่ย นี่ครับให้มันแตกนี่ครับมันก็จะเป็นผงๆครับผมเราบีบเอาน้ำน้ำมันออกไปแล้ว ปรุงครับบัดที่นี่ บักนาวเราบ่ได้ใส่เพิ่มนะครับมันส้มแล้ว มันเปรี้ยวแล้ว นี่ใส่ของแท้เฮานี่ ใส่คอนมาเข้าบ่ได้ครับนี่ ผงชูรส พริกป่นครับผม จัดๆจักหน่อยเด้อ เกลือครับ สูตรนี้มันเป็นผงๆนะครับเฮาสิบ่ค่อยใส่อันไหนที่มันเป็นน้ำๆครับใส่เกลือครับน้ำปลาบ่ใส่ ใส่เกลือลงไป คนเลยครับบัดนี้คนให้เข้ากันเลยใส่แค่นี้ซะก่อนครับ คนให้เข้ากันเลย มันต้องฮ้อนเอวนะบ่เนี่ยยังสิเข้าดี <laughs> โอ้ยว่าเป็นลาบปลาครับจังหวะนี้ คั้นบักนาวสูตรนี้เฮ็ดได้ทั้งลาบปลาเฮ็ดได้ทั้งลาบเป็ดลาบไก่นะครับเด้อแต่ว่าต้องเอาเนื้อของปลาของเป็ดของไก่น่ะไปลวกน้ำอีกเทื่อนึง สูตรนี้ก้อยงัวลาบงัวเฮา บ่ใส่ โอ้หอมบักคักขนาดบ่ทันใส่ข้าวคั่วอยู่เดะนี่ เอาเด็ดๆเลยครับ เป็นผงๆเข้ากันแล้วเกลือละลายแล้วผงชูรสละลายแล้ว ได้การครับ อืม ครับใส่ใบมะกรูดครับผม ผู้เฒ่าเก่านี่มันใส่ใบบักเวอร์นะครับเด้อ พี่น้องรู้จักบักเวอร์บ่ผู้ใดรู้จักคอมเมนต์สู่บอกแหน่สู่ฟังแหน่เป็นจั่งใดบักเวอร์นี่ครับเครื่องในที่เรา เอาไปลวกไปต้มไว้เนาะครับเนาะเอามาซอย สามสิบกีบ เอาอันนี้เอาไปให้สร้างแหลมเราจุซุ่มใบๆนี่ ซุ่มกรุบๆเอามาใส่ ใส่ลาบ ซุ่มทางนี่ มองแกนๆนั่นนี่มองขาวๆนี่มันมันกรอบดี ใส่ครับ หน่อยๆอย่างน้อยนะครับเดี๋ยวมันยังหยาบอยู่ ตับครับ เอาหั่นหน่อยๆอย่างน้อยเด้อมันจังสิคู่กัน <laughs> เดี๋ยวมันบ่คู่เขียวกันครับ นี่เลย นี่ครับยังบ่ทันให้มันสุกหลายนะครับเด้อมันยังมีความมีเดียมอยู่ยังมีชมพูชมพูแดงๆอมจักหน่อยอยู่ เอาลงไปใส่ลาบเลย นี่อันนี้เป็นบักพร้าวเอือกบักพร้าวย่างนะครับเนาะ เย็นแน่แล้วล่ะ ย่างเพราะมันหอมมาสิครับ หั่นเลย นี่ครับยังข้างในเนื้อข้างในยังเป็นสีฉ่ำๆชมพูชมพูแดงๆอยู่นะครับเนาะ แต่ว่าส่วนที่มันเป็นมันแข็งของมันนี่หอมบักคักหอมกริว นี่ที่เด็ดเลยครับมันกรอบ ที่เด็ดเลยซอยเพิ่มอรรถรสนะ แบบแจ่มอะ ลงไปเลย นี่ครับ ใส่หอมครับ ใส่หอมไปเลย ลงไปตัดบ่แม่นนะครับลาบแห้งนี่มันสิมันสิฟูนะครับเนาะพอเราใส่หอมเข้าไปแล้วมันสิ กลมเกลียวกันเข้าดีเข้ากันดีดีครับ เพราะคันมันเป็นลาบเปียกๆใส่เลือดหลายๆครับหอมเวลาเราใส่ไปมันสิเป็นสีดำๆคล้ำๆเนาะ แต่นี่มันสิยังความเขียวอยู่เด้อครับเด้อ ใส่ลงไปเลย เนี่ย นี่ครับบักพริกกะเหรี่ยงหรือบักพริก บ้านเฮาเอิ้นบักพริกโพ่นบักพริกหลอนี่ครับ หน่วยที่มันแก่แล้วนะครับเนาะ เอานี่บักพริกกินดาน้ำแดงหน่อยครับเอามาซอยใส่พร้อมครับผม นี่ครับใส่ลงไปเลย เพิ่มเติม texture รสชาติและสีสัน ข้าวคั่วครับใส่รุ่นหมูเด้ มันจังสิยังกรุบๆกรอบๆและหอม แบบ original อืมขาวจากภาคเลยล่ะนี่ โคลี่ครับ อืมบุญนะไงกรุบเลย ป๊าด หอมบักคักครับจังหวะนี้ สุดเลยอ่ะ อื้อหือ แบบแซ่บแบบแซ่บ มันซั่นซิมอยู่กับหูจักว่าแซ่บแล้วนี่ครับ มันก็ได้ เอาจักหน่อยเนี่ย อืม ผู้ใดบ่แซ่บไปหาหมอได้บัดนี้ <laughs> เอาปรุงแจ่วให้พ่อใหญ่แหลมซอยจุหน่อยนะครับนะให้สร้างแหลมซอยจุหน่อยอันนี้บีแซ่บบีนัวบีงัวแท้ๆผู้ใดสนใจทักไปในเพจ Facebook บ่าวบอยซอยถี่นะครับเด้อ บีแซ่บบีนัวบีงัวแท้ๆต้องซอยถี่ดีดองครับ ใส่ลงไปในนี้มีมีเพีย มีพริกป่นข้าวคั่ว เรียบร้อยแล้ว ผงชูรสครบแล้วครับใส่ลงไปครับเพิ่มความขมอัพเวล ขมจนยางเดาครับสโลแกนเฮา ได้กันนี่ครับต้มเฮากะเสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวยกไปเทเลยบาดนี้ นะครับ สดๆร้อนๆเปื่อยบ่เปื่อยบ่จักครับ แต่ว่าแซ่บแท้ได้การครับอันนี้เสือก็จะเปื่อยยากแน่หน่อยครับ ก็สิพ่อกรุบๆยำได้นะครับ เต็มหม้อใส่มาลงมาเต็มถ้วยต่อ ทีเด็ดเลยครับ โอ้ยคักเลย ว้าวอายตวดตวด ต้มเฮาบ่ทันปรุงรสอิหยังจักอย่างอยู่เด้อครับเด้อบ่ทันใส่หยังจักแนว ฮ้อนๆนี่ครับใส่เลือดลงไปเลยครับเป็นต้มน้ำตกเลย นี่ครับเดี๋ยวจังคนใส่กันเด้อครับน้ำมันฮ้อนนี่ครับ ที่เด็ดเลยเหรอเนี่ย ว้า แจ่ม คนเข้าไปนี่สุกเลย กลายเป็นสีดำ เนี่ย ใส่ชูรส พริกป่นครับจักหน่อย ข้าวคั่วจักหน่อยพอหอม น้ำปลาน้ำครับ เข้มซะละที มันมีความสมจากน้ำบักนาวคั้นนะครับแล้วแต่มันก็สิบ่สมหลาย เราใส่ลงไปเลยบ่ถือว่าตัดกันบ่ถือว่าเพี้ยนว่าหยังต้มขมครับ บีแซ่บบีนัวบีงัวแท้ๆต้องซอยถี่ดีดองครับขมจนยางเด้า อ๋อ เรียบร้อยแล้วครับเอาจานใหญ่ๆสดๆพูนๆไปเลยครับ นี่ผงอีหลีครับเมืองหลดคูโคบๆเลยครับผง ตามที่ท่านผู้ชมมันขอมาเลยครับ สุดจัดสุดจัดสุดจัดเมืองหลวดคูโคบๆเลยครับ พุยๆเลย แซ่บๆด้วยกันด้วยครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มีทั้งลาบ แห้งสม เอื้อนว่าจังไดบุ ลาบบักนาว ลาบบักนาวผงๆมีทั้งต้มขมๆ นี่ครับเอาใส่หอมน้ำจักหน่อย เติมแต่งสีสันหน้าตา โอ้ ลาบขมๆเขาฮ้อนๆ คำปุ่มๆครับท่านผู้ชมเอ้ย
ได้ยินว่าสิลาบ อื้อ ผงๆ ก็นึ่งข้าวท่าตั่ว
เออ คำเดียวไปเรียนวัดคือว่าแล้วพาน้องไปเรียนวัด เสียบๆน้ำกัน หลมปากบ่จัก อ่ะเสียบๆน้ำกันครับท่านผู้ชม คำอยู่ดีมีแหง อื้อหือ
มันจนเดาคือว่า
ผมจนเดาต้มบีร่วงไหม
จนได้
ผมใส่บีร่วง ที่เดียวครับ
ที่เด็ด เป็นส่วนพัฒนากันบ่
ร่างผีก็ร่างขัวอยู่เด้อท่านผู้ชมเอ้ยสำหรับผู้บ่ผู้บ่กินดิบร่างผีเด้อ
กินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยติ
อืม เสียบๆเหมือนกันครับท่านผู้ชมหลังจาก เราเวียกแล้วงานนะครับเนาะได้มาตุ่มมาโฮมกัน
มาหมดใบบ่
จัดไปลมปวด มือ ที่เด็ดที่เด็ด สุดคักสุดคัก
นี่ครับสามสิบกีบ
สีนบักโคโลเลย
อ๋อไม่เรียนดอก
บ้านตายครับ เนี่ย
นี่ครับ แก้วเพียของผม จัดน้ำกันครับพี่น้อง
สายสุกครับ
ใจสุกครับ
ใส่สุก
ว้า ที่เด็ดที่เด็ด
สุดยอดครับ
แบบแจ่ม
ผมก็ใส่ซุปนี่
สายสุกว่าจะคิดสายสุกเกิน
อันนั้นผมก็กินบ่ถนัดปานใด
เห็นบ่พัฒนาดิบบ่ครับ
สายสุกสายสุก สุดยอดเลยเลย
ที่เด็ดที่เด็ด อืม
นี่นะอืม
เนี่ย
ผมพอดี
เบานัดกับสายสุกคือกัน
สายสุกนี่
ว้า แบบเด็ดแบบเด็ด
รับ
อ่านี่ธนจุอ่ะ
อืมอืม
เบาเตยเบาเตยน้องไม้ในทีมงาน
จุเลย
เด็ดเลย
ผมอร่อยเลย
กระเดาปิ้ง
เจอลูกโดดลูก
อืม
ยอดเลย
กดเด็ดกดเด็ด
ที่เด็ดเลยนะ
ที่เด็ดที่เด็ด
แน่
เนี่ย ผมจนย่างเดาผมมีดีวะ
พริกหน่วยบายด้วยค่ะเด้อ มันก็แซ่บ
นี่ครับ
เด้อคำใหญ่ๆได้
นี่สดเลยคุณแม่
คำใหญ่ๆกับข้าวบายโดดเนาะ
ครับสดรสแม่สดเลยนั่นแหละครับอืม
โอ้ยเสียใจ
เดี๋ยวมันคัก เนี่ย
สุดยอดเลย
ที่เด็ดเลยที่เด็ดเลย ผู้ใดอยากชมคลิปอันใดก็คอมเมนต์มาได้ด้วยครับเด้อจัดให้ ทุกเมนู
ก้อยบักนาวก็แซ่บ
อืม
เอาถือว่าสายสุก
เนี่ยเป็นก้อยผง
สายสุก
ก้อยผง
ต้านทานบ่ไหวแล้ว
สายสุกสายสุก
มันก็แซ่บเนาะ
บักนาวแซ่บเนี่ย
ขว
มันเป็นคือจังมันสุกเลยตัว
มันเหมือนสุกเลยแหละ
มันสุกเลย
ตอนนั้นป่าเขากับมดแดงเนาะ
มันเรียกเลือกกินตอนข้างในไปเถอะนี่โอ้ยพ่อเรียกบ่
เลยไอ้นั่น
พ่อเรียกบ่กินดิบด้วยครับเนี่ยโอ้ยมื้อนี้ใส่ดิบเลยโอ้เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ย
มันแซ่บไปดีเลย
แบบนี้กินได้
สุกแล้ว
แบบนี้ก็กินได้อยู่
อืมกรอบพี่ไป
นี่พี่ยังงเขาไก่ป่านั่นอยู่เขาเขา
อืม
อยู่เอาเด้อน้อยนุ่มเอาลูก
นี่ได้น้องใบบุบกแกทำไหน
แซ่บบ่ใช่ป่ะ
ครับพร้อม
น้ำขว
นั่นล่ะ
อืม
ง่วทบครับ
ไม่เฮ็ดแห้งเลย
แห้งมันมันเครื่องในมันสุกมันเลยเปลี่ยนคือจังมันสุก
บีบมะนาวมันข้าวออกแล้ว
อืมไม่เป็นตะย่านแล้วมันก็มีตอนไงเบิด
เป็นยาเด้อ
เนี่ย
บัวบกน่ะ
กันไปมันได้หนีเบิดเนี่ย
อย่าลองน้อยกับน้อย
เอาสุกๆเลยน้องอื้อหือ
ใบบัวบก
ต้มแซ่บ
อื้อหือ
คุณครูผมหิวข้าวแล้ว
นี่ก็บอกเขาเนี่ย
เข้านี่
อื้อหือ
กระเทียมจีนเด้อ
ครับผม
สุดยอด
สะดอดำครับสะดอดำบนว่าไปปิ้งมันใหม่มันดำได้มันดำตะเกา
เอ้าบ่ได้ปิ้งหรอ
ปิ้งแล้วเผาอย่างกรอบเลย
กินว่ากระเดาดำเป็นยาแล้วไก่ดำนี่เป็นยาอยู่
คนดำเป็นยาปะ
เป็นยา
อืมดำดีดำดูดขึ้นมา
คนดำยาดี
โอ้มันก็ขมอีดีเนาะสดคำใดกับมันเศร้าขมอยู่ต้มก็ได้
พริกหวานเด้อพริกหวานพริกมะเขือพริกหวาน
ก้อยปลา
ก็ก้อยปลาก้อยปลาขาว
พริกหวานของแท้
ข้างแดกคือกัน
เห็นปะ
ข้างแดกคือกัน
สูตรนี้เนาะ
เออ
มันบ่ข้าว
ก้อยปลา
ข้าว
เห็นบ่ขนาดผู้บ่กินดิบจะเคลียร์ในชีวิตมันยังกินเลย
เพราะว่ามัน
แกบ่กินได้แกได้น่ะ
ครับ ของแท้
มาแล้วกันหมักนาว
เอออันเครื่องในมันสุกไหมขนาดมันบักเผาเขายังสุกเลยเนี่ยก็ไปย่างมามันกรอบกว่าเก่าอีก อืมได้แล้ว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 ขึ้นมาเลย
ข้าวเดียวนา
อืมเปียงเนี่ยใส่ใส่ใส่เปียงเนี่ย
เอ๊ะกินส้มตำมา
เจ้าหน่อยเปียงหนึ่งนี่ครับอันนี้แบบซุกครับ อืม อันนี้ขวแบบบ่ใส่น้ำไม่ได้ขวแห้งๆเลยแห้งกว่าเก่าอีกบาทเนี่ย อืมที่เด็ด มาเล็กจัดข้าวยังไงเลยบาทเนี่ย อืมเพื่อนเล็กล่อควายแบบนี้มาเลยเพื่อนเล็กบ่กินดิบนะครับแต่ว่ามันนี้เออจ้วงไปได้ตักแล้ว
คนละรสชาติเอาแล้วป่ะ
อืมบ่เป่าเลยวะ
ใครเด้อ
ปรุงมามันมา
สายสุกสายสุก
สุดยอด
สายสุก
แบบแซ่บอะมื้อนี้
สายสุกมือเลย
ผมในใจ
อืมบ่ค่อยได้เฮ็ดกินครับสูตรนี้มันเฮ็ดยากมันโดนเสียเวลา ส่วนไหนมีแต่จุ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 ซอยซอยซอยแล้วปาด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 แล้วก็จุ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 เลยนะคลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึงนะครับเนาะที่ทั้งเด็ดทั้งแซ่บ จังไดก็ฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงให้ใจพวกเราด้วยนะครับเด้อ เดี๋ยวมาพบมาพอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ
ครับ